สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สามร้อยหกสิบสามนะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้ผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับแล้วก็พระรอดนะครับแล้วก็พระนางพญานะครับเอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ เอามาแบ่งปันนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อมาได้เลยนะครับโทรมาพูดคุยกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับอยากจะขอรูปเพิ่มเติมนะครับพี่ๆนะ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับพี่ๆนะมามามาชมองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับพี่ๆนะองค์แรกนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ อ่าองค์นี้นะครับเนื้อเขาจะออกนวลๆครีมครีมนะครับพี่ๆนะอ่าแบบนี้เขาเรียกเนื้อ A นะครับเนื้อ A เลยนะพี่ๆนะ เนื้อนิยมเลยนะครับเนื้อ A เนื้อนิยมเลยนะครับอ่าความเก่าพี่สังเกตได้เลยนะครับนี่มีรูพุนนะครับนี่ มีรูยุบของมวลสารนะเห็นไหมครับ อ่ามีรอยยุบของมวลสารนะครับเส้นซุ้มใหญ่นะครับใบหน้ากลมนะครับเป็นผลมะตูมเลยนะครับพี่ อ่าองค์นี้ชัดเจนจริงๆนะครับพี่นะอ่าต้องบอกเลยนะครับองค์นี้ชัดเจนจริงๆพี่ๆท่านไหนได้ไปได้ก็ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วครับราคานี้นะครับ อ่า นี่นะครับซอกรักแร้นะครับสูงฝั่งนี้จะต่ำนะพี่นะวงแขนนะครับพี่เห็นไหม ทิ้งดิ่งลงมานะครับ อ่าวงแขนนะครับทิ้งดิ่งลงมาหักศอกนะครับโยกฝั่งนี้และโค้งขึ้นไปนะพี่ๆนะ ซุ้มนะครับตกขอบฝั่งนี้นะพี่ๆนะองค์นี้นะครับต้องบอกว่าเห็นอ่าเห็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับเนี่ยเห็นไหม เหลี่ยมสันเส้นบังคับพิมพ์ นะครับเห็นไหมครับอ่า และเม็ดมวลสารนะครับพี่ๆนะเห็นไหม เม็ดมวลสารมีรอย ร่อนมีรอยรูพรุนมีรอยโพรงๆนะครับ องค์นี้นะครับพี่นะเอาไป หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับราคานี้กับสภาพแบบนี้นะครับพระไม่หักไม่ซ่อมนะครับพระผ่าน การใช้มาบ้างนะพี่นะแต่พระยังสวยคมเห็นไหม เห็นไหมพี่ๆเห็นไหมแล้วดูมุมนะครับเห็นไหมมุมเอียงมุมองศานะครับ นี่นะครับฐานชั้นที่หนึ่งนะครับนี่ ฐานชั้นที่หนึ่งก็โค้งวนมาตรงนี้จะเป็นร่องนะพี่นะแล้วก็จะมีเส้นวนขึ้นไปเห็นไหม อ่าฐานชั้นที่สองนะครับนี่ ฐานชั้นที่สามนะครับยังคมชัดลึกนะพี่ พลิกดูด้านหลังนะพี่นะองค์นี้พลิกดูด้านหลัง เห็นไหมพี่ พี่จะเห็นรอย ยุบรอยย่นนะครับของด้านหลังนะครับรอยปริๆเห็นไหม อ่าเนี่ยครับ ดูด้านหลังนะพี่ๆนะเห็นไหม นี่มีเม็ดมวลสารนะครับมีเม็ด ดำนะครับเม็ดแดงเม็ดเทานะครับเม็ดผงนะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆนะแม้เนื้อเป็นก้อนๆเลยพี่เห็นไหม เนื้อเป็นก้อนๆเลยข้างในเห็นไหม นี่ดูใบหน้าเลยครับนี่ เนื้อเป็นก้อนๆเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะพี่ๆนะด้านข้างนะครับด้านข้างเห็นไหมเม็ดผง ด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับ นี่ด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้เอาไป หกพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ไม่แพงพี่ไม่แพงนะครับไม่แพงเราเอามาแบ่งปันกันนะครับเอามาแบ่งปันกัน เนี่ยเห็นไหมครับพี่ดูเนื้อหาดิครับออก เนื้อนวลๆครีมๆนะครับนี่ขาวๆนี่คือคราบแป้งนะพี่นะ คราบแป้งเขายังมีนะครับยังคงอยู่นะครับ หกพันห้าร้อย บาทเองพี่ไม่แพงพี่ อ่า ถ้าพี่ๆนะครับดูแล้วชื่นชอบนะครับพี่โทรมาพูดคุยกันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับมีราคาในใจนะพี่นะมีราคาในใจอ่าบอกมาเลยนะครับมีราคาในใจสู้ได้เท่าไหร่นะครับ ไหวเท่าไหร่นะครับพี่ๆนะโทรมาพูดคุยกันนะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง เนี่ยครับเนื้อจริงๆครับเป็นอย่างนี้เลยนะพี่นะเห็นไหม เห็นไหมดูเม็ดผงเม็ดมวลสารเห็นไหมพี่เห็นไหม เม็ดลักนะครับนี่ เห็นไหมครับเนื้อนี่บอกเลยว่าเป็นเนื้อ A นะครับแบบนี้นะครับ ออกนวลๆขาวๆแบบนี้นะครับครีมครีมอย่างเงี้ยเขาเรียกเนื้อ A นะพี่นะ เนื้อนิยมนะครับเนื้อนิยม นะครับ สภาพแบบนี้ก็หายากแล้วนะพี่นะต้องบอกเลยนะครับว่าสภาพแบบนี้ก็หายากแล้วนะพี่นะ เห็นไหมครับมวลสาร นะครับเห็นไหมครับพี่ๆดูเลยครับดูมิติ องค์นี้นะครับเอาไป หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอดนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์ เล็กหรือพิมพ์ต้อนะพี่นะผมแยกไม่ออกนะพี่ต้องต้องแต่ต้องบอกว่าเป็นพระที่ เนื้อนี่ออกเขียวๆนะครับพี่นะตรงนี้นะครับ ไม่ได้เขียวแบบ นั้นเลยนะครับพี่นะ นี่ครับ แล้วพระนะครับมีคราบดินเห็นไหมพี่ คราบดินคราบกรุนะครับเนี่ย คราบดินขี้กรุนะ พระรอดมหาวันนะพี่ๆนะเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นขอบ ขอบแม่บล็อกพิมพ์นะพี่นะเห็นไหม นี่ตรงนี้ก็มีรอยคูดนะ อ่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าพิมพ์อะไรนะพี่นะผมไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์เขาเรียกพิมพ์อะไรนะพี่นะแต่ว่าเก่านะพี่องค์นี้เก่านะไม่ลายนิ้วมือ นี่เห็นไหม เนื้อออกแบบแบบนี้เลยนะพี่นะออก เขียวๆเทาๆประมาณเนี้ยพี่ แล้วเนี่ยคือ คราบดินกรุนะครับคราบขี้กรุนะ กรุกรุที่เขาแตกกรุออกมานะพี่เป็นดินนะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นดินนะครับเป็นดิน นะครับ เห็นไหมพี่เห็นไหม อ่านะครับนี่แล้วดูก้านใบโพนะครับนี่ เป็นแท่งๆเลยนะก้านใบโพองค์นี้นี่หน้าตาติดชัดเจนนะพี่ ตาหน้าปากติดชัดเจนนะตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหม หน้าตาติดชัดเจนนะพี่นะแล้ว เม็ดก้านใบโพเนี่ยคมๆเลยพี่คมๆเดิมจริงๆองค์นี้นะครับเดิมจริงๆนะ ต้องบอกเลยว่าพระเดิมจริงๆ พระไม่ผ่านการใช้นะพี่นะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ สังเกตดูดินนะครับเนี่ยดินที่เขาติดมากับกรุนะครับเนี่ย ดินกรุที่ติดมากับพระนะพี่นะเห็นไหม นี่แล้วมีลายนิ้วมือนะพี่นะลายนิ้วมือใหญ่ๆนะเห็นไหม เป็นหยาบๆลายนิ้วมือใหญ่ๆลายนิ้วมือคนคนโบราณนะพี่อ่ะองค์นี้เอาไป ห้าพันห้าร้อย บาทแล้วกันพี่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทอ่ะองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองเอาไป ห้าพันห้าร้อย บาทเป็น พระรอดนะครับมหาวันนะครับพี่นะอ่ะ องค์ที่สามเลยเกินนะครับองค์ที่สามนะพี่นะ อ่า องค์ที่สามนะครับเป็น พระนางพญานะพี่ องค์ที่สามเป็นพระนางพญานะครับ อ่านี่เลยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตรงนะพี่นะเป็นพิมพ์เข่าตรง อ่าพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับดูแล้วชื่นชอบชอบองค์ไหนอ่าราคายังไงทักมาพูดคุยกันนะพี่ๆนะอ่าองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตรงนะพี่นะ นี่พี่ พี่ๆจะสังเกตไหมว่าพระองค์นี้แร่มะขามลอยๆเลยนะพี่นะ เนี่ยดำๆแบบแดงๆเนี่ยเขาเรียกแร่มะขามนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแร่มะขามลอยๆเลยนะพี่นะองค์นี้ เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับแต่ไม่ได้ ไม่ได้ใช้แบบสึกช้ำนะครับนี่ เห็นไหมครับ เส้นริ้วสังคติวงแขน นะครับนี่เข่าตรงนะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกเข่าตรงถ้าเข่าโค้งก็ตรงหน้าแข้งเนี่ยเขาจะโค้งนะครับเขาจะโค้ง จะโค้งเป็นลักษณะคล้ายๆวงมือเนี่ยครับ อ่าองค์นี้เป็นเข่าตรงนะครับนี่ ตรงคอนี่ก็มีลักษณะแบบ ครูดๆหน่อยนะพี่นะเห็นไหมครูดๆนะ แล้วพี่ๆดูสังเกตเนื้อนะครับนี่เห็นไหม เนื้อนี่โอ้โหเนื้อเป็นมะขามเปียกเลยนะพี่นะ เนื้อนี่เป็นมะขามเปียกเลยนะพี่ นี่เม็ดแร่นะครับเม็ดแร่มะขามเห็นไหม องค์นี้เม็ดแร่มะขามลอยๆเลยนะพี่นะเนี่ย นี่คือรอยตัดนะครับ รอยตัดเฉียงๆนะครับแล้วพลิกดูด้านหลังพี่ นี่โอ้โหนี่พี่ดูแร่มะขามเลยเนี่ย เขาเรียกแร่มะขามนะหินแดงๆเนี่ยพี่ เขาเรียกแร่มะขามนะครับเนี่ย แล้วดูความเก่านะพี่นะอ่าความเก่านะครับเอาองค์นี้นะครับ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับพระนางพญาพิมพ์เข่าตรง อ่า องค์นี้เอาไป หกพันห้าร้อย บาทละกันพี่ หกพันห้าร้อย บาทนะ ส สภาพแบบนี้ก็ไม่ได้หาง่ายๆนะพี่นะ สภาพแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับอ่าสภาพแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆแล้วดูเนี่ยเหลืองๆนี่คือดินนะพี่นะ คือคราบดินนะครับคราบดินที่ อยู่ในกรุนะพี่นะติดมากับพระนะเห็นไหม เนี่ยเหลืองๆเนี่ย อ่าถ้าพระถ้าพระไม่สวยนะครับพี่นะถึงจะผ่านการใช้มาแต่ยังเป็นพระที่สวยนะครับอ่าดินเขายังติดอยู่นะพี่นะเห็นไหม อ่าองค์นี้นะครับเอาไป หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองพี่ ราคาแบบนี้สภาพแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่นะ อ่า ก็ชอบองค์ไหนนะครับพี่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  เอฟ ซี นะครับชอบองค์ไหน อยากจะต่อราคาองค์ไหนก็ทักมาพูดคุยกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ